เป็นคันนี้เลยครับ เป็นเจ้า TOYOTA FORTUNER นะครับผม TOYOTA FORTUNER รถปี 2018 นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบผมนะครับแอดมินแบ็กที่ช่องชาวลิตคานะครับ วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากพี่ชาวลิตนะครับให้มารีวิวรถใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ SUV 7ที่นั่งที่น่าใช้มากครับผม ก่อนอื่นเลยครับขอประกาศเลยว่ารถบ้านคุณชาวลิตเนี่ยรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับให้ราคาดีอย่างแน่นอน หากลูกค้าท่านใดสนใจขายรถนะครับและมั่นใจว่ารถท่านสวยไมล์แท้นะครับโทรไปที่เบอร์ 087 757 5757 ได้เลยครับของเรานะครับให้ราคาดีอย่างแน่นอน ที่สำคัญเลยนะครับของเราเนี่ยรับซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมเรียกได้ว่าบริการครบทุกรูปแบบเลยนะครับผมต่อมานะครับเรามาชมกันดีกว่าว่าวันนี้รถที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นรถค่ายไหนยี่ห้ออะไรและที่สำคัญเนี่ยรถสวยไหมเรามาชมมันได้เลยครับ เป็นคันนี้เลยครับเป็นเจ้า TOYOTA FORTUNER นะครับผม TOYOTA FORTUNER รถปี 2018 นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลย รุ่น 2.4 Navigator นะครับรถสวยมาก คันนี้นะครับผมเกือบได้เข้ารายการล่ารถสวยนะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยมันอยู่ที่ 114,000 กิโลมันเกินไปแค่ 14,000 โลเองครับผมที่สำคัญเลยคันนี้นะครับรถบ้านมือเดียวรถเข้าสู่ตลอดสภาพสวยมากปิ๊งมากเลยครับที่สำคัญเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะครับคันนี้โอเคนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้มากหลายท่านนะครับถามเข้ามาเยอะมากว่าตอนนี้เนี่ยมี Fortuner เข้ามาไหมวันนี้นะครับมีเข้ามาแล้วครับเป็นรุ่นโฉมใหม่เลยสวยมากครับชมรอบคันเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นสีเทานะครับสีเทานกพิราบนะครับรถสวยมากใหม่มากนะครับยางใหม่ปี 20 รถเจ็ดที่นั่งสภาพสวยกริบเลยคันนี้ใครนะครับที่มองหา Fortuner อยู่นะครับคันนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยรถสวยใหม่ทั้งภายนอกทั้งภายในที่สำคัญนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับที่โตโยต้าบัสราชพฤกษ์นะครับผมใครชอบใครสนใจนะครับต้องรีบมาดูเลยนะครับ คันนี้นะครับผมราคาป้ายแดงอยู่ที่1.3 ล้านเกือบ1.4 ล้านนะครับผมคันนี้นะป้ายแดงนะแต่ว่าวันนี้ครับราคานะครับพิเศษมากนะครับเหลือเพียงแค่นะครับ 925,000 บาทครับ 925,000 บาทผ่อนต่อเดือนเนี่ยประมาณ 17,000 ถึง 18,000 ครับที่สำคัญคันนี้ครับฟรีดาวครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษครับ 2.69% ขอลูกค้าประวัติดีนะครับผม โอเคต่อมาเนี่ยผมจะพาไปชมว่าใต้ฝาโปรงคันนี้ภายในคันนี้สภาพสวยไหมเรามาชมได้เลยครับ ส่องกันเลยครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้นะครับไม่เคยถอดมาก่อนแน่นอนต่อมาครับไปที่ซอกด้านในครับเห็นไหมครับหัวน็อตรอยเหล็กพับทุกจุดอยู่ครบถ้วนครับ ต่อมานะครับมาที่ซีลกาวขอบฝาโปรงครับซีลกาวนะครับเดิมจากโรงงานนะครับสามารถกดและดิ้มได้แบบนี้เลยนะครับเป็นรอยเล็บแบบนี้เลย คันนี้นะครับเรียกได้ว่าของดีครับเดิมทั้งคันเลยซีลกาวเดินสวยมากเห็นไหมครับนี่เป็นซีลกาวยางสวยสติ๊กเกอร์ครับอยู่ครบทุกจุดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับนี่เห็นครับเม็ดอาร์คฝากระโปรงนี่สวยมากกริบเลยคันนี้ ต่อมาครับซีลกาวไหลยาวมาเลยเห็นไหมครับด้านขวานะครับเหมือนด้านซ้ายเป๊ะเลย ไหลยาวลงไปที่น็อตยึดฝากระโปรงด้านขวาได้เลยครับซ้ายขวาน็อตไม่เคยถอดเลยเห็นไหมครับหัวน็อตสวยมากต่อมาครับไปที่ซอกด้านในด้านขวาครับเห็นไหมครับ หัวน็อตนะครับไม่เคยถอดมาก่อนแน่นอน ต่อมานะครับผมมาที่แก้มด้านขวานะครับแก้มด้านขวาเห็นไหมครับนี่ครับแผ่นเพจครับ เห็นไหมครับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับตัวเลขมองเห็นชัดเจนนี่ครับรอยเหล็กครับสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบถ้วนสวยมากแล้วก็นี่ครับ แก้มขวาเห็นไหมครับรอยเหล็กครับเม็ดอาร์นะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนี่ สวยมากครับคันนี้ไหลยาวไปเลยครับ ไปซ้ายเลยนี่เห็นไหมครับน็อตนะครับไม่เคยถอดนะครับหัวน็อตไม่เคยแตกเลยสวยมากเลขคัสซีตัวถังเดิมทุกจุดครับคันนี้ลูกค้าเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้งานรักษามากที่สำคัญเนี่ยรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับขอย้ำเลยรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ต่อมาครับดูห้องเครื่องนิดนึงคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับผมสภาพห้องเครื่องใหม่มากสวยมากนะครับต้องขอบอกเลยว่าลูกค้าเดิมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยใช้งานรักษามากนะครับเข้าศูนย์ตลอดรถดูแลอย่างดีจอดที่ร่มตลอดเลยคันนี้นะครับสวยกริบเลยใครมองหารถครอบครัวที่แบบสภาพใหม่ๆปีใหม่ๆนะครับคันนี้นะครับตอบโจทย์จริงๆนะครับเพราะว่า1เลยเนี่ยเป็นแบรนด์ Toyota 2เนี่ยรถเข้าสู่ตลอด3เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวเอกสารครบถ้วนเลยครับใครชอบใครสนใจนะครับต้องให้ไวจริงเพราะว่าคันนี้นะครับผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับต่อมานะครับผมจะพามาดูว่า เสียงเครื่องยนต์เนี่ยเพราะไหมเราฟังดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงนะครับเพราะมากครับบอกเลยว่ารถเนี่ยสมบูรณ์แบบจริงๆ คันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพเนี่ยป้ายแดงครับเพราะว่ามันใหม่มากสวยมากครับต่อมาเนี่ยผมจะพาชมว่าภายในคันนี้สวยหรือเปล่าเลขไมล์ 110,000 กิโลจริงไหมเรามาชมได้เลยครับส่องกันเลยนะครับคันนี้ครับเลขไมล์แท้นะครับ 114,000 กิโลครับไมล์แท้แน่นอนนะครับต่อมาครับมาที่พวงมาลัยครับคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction เห็นไหมครับปุ่มแป้นสัมผัสมองเห็นชัดเจนโลโก้โตโยต้าเห็นไหมครับสวยมากกริบเลยนี่ครับ multifunction ซ้ายขวาแล้วก็นี่เลย paddle shift เร่งความเร็วครับซ้ายขวาเห็นไหมครับรุ่นท็อปนะครับผมคันนี้ เห็นไหมครับกริบเลยพวงมาลัยนะครับสวยมากกริบจริงๆคันนี้สภาพใหม่มากครับ แล้วก็ต่อมาครับไปที่คอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Navigator นะครับผม ครบถ้วนครับหรูหรามาก แล้วก็ไปที่แอร์ครับผม <coughs> ข้างล่างเนี่ยเป็นแอร์แบบออโต้นะครับผมมีจอแดงผลให้ครบเลย สังเกตที่ตัวหนังสือรูปรถนะครับผมรูปต่างๆเห็นไหมครับสัญลักษณ์ต่างๆ ชัดเจนครับคันนี้ใหม่มากกริบมากคันนี้ แล้วก็เกียร์ครับที่เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ ที่หัวเกียร์เป็นหนังตัดกับ silver สภาพสวยกริบเลย แล้วก็ไปที่นี่ครับตัวอักษรเห็นไหมครับ เป็นลายไม้ตัด piano black นะครับ สีดำสวยกริบเลยคันนี้ แล้วก็ต่อมาไปที่โหมดครับผมโหมดข้างล่างเห็นไหมครับ มี Eco Mode มี Power Mode นะครับผมเลือกได้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการขับแบบไหนนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับไปที่คอนโซลด้านซ้ายเลยครับ เห็นไหมครับ สวยมากเห็นไหมครับริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยคันนี้นะใหม่จริงๆคันนี้ใหม่จริงๆ แล้วก็ไปที่เบาะครับคันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ เบาะสีน้ำตาลสภาพสวยมาก รอยแตกลายงารอยขาดนะครับ ไม่มีเลยคันนี้กริบจริง ๆ ครับคันนี้ ภายในเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยคันนี้ใหม่มากครับ ใครหารถครอบครัวนะครับแบรนด์โตโยต้านะครับคันนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะว่าผมว่าคันนี้เนี่ยโคตรสวยจริงนะ เพราะมันใหม่มากครับ โอเคครับผมต่อมาคันนี้ครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมซ้ายขวาครับนี่เห็นไหมครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยเห็นไหมครับหรูหรามากคันนี้ ปรับขึ้นลงได้ปกติเลยนี่ครับ โอเค ต่อมานะครับผมจะพามาดูว่ารถคันนี้เนี่ยเคยชนไหมรถคันนี้เนี่ยเคยตีลังกาไหมเรามาดูครับ ตรงนี้เลย นี่ครับโอ้โหเหนียวเนี่ยคันนี้นี่เห็นไหมครับเม็ดอาร์คขอบประตูรูกลมแบนเรียบสีสันสวยมากครับคันนี้กริบจริงๆ แล้วก็นี่เลยครับน็อตยึดซอกประตูด้านซ้ายเห็นไหมครับ เห็นไหมครับน็อตนะครับไม่เคยถอดเลยหัวนะครับ สวยมาก บนและล่างต้องเหมือนกันนะครับ ดูสิเห็นไหมครับ สวยมากเลยคันนี้ โอเคนะครับผมต่อมาครับไปที่ประตูหลังครับ ดูซิว่าด้านหลังเนี่ยรถเคยชนไหมภายในหลังสวยไหมเรามาส่องกันเลยครับก่อนอื่นครับ ส่องภายในเลยครับ ไหลไปเลยครับ สวยมากคันนี้นะครับ สวยมาก ใครชอบใครสนใจนะครับ ต้องให้ไวจริงๆนะคันนี้ เพราะว่า Fortuner รุ่นนี้เนี่ยมีเข้ามาไม่บ่อย ถึงมีเข้ามาก็ไปไวมากคันนี้ครับเพราะว่าคนเนี่ยถามหาเข้ามาเยอะมากครับ เป็นรถแบรนด์ตลาดที่น่าใช้มากๆเลยครับคันนี้ ด้านหลังนะครับผมนั่งสบายมากเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งเลยลูกค้าเดิมบอกว่าพับเบาะตลอด แต่ว่าผมเอาลงมาให้เพื่อให้ดูว่าสภาพเบาะมันใหม่มากมันสวยมากนะคันนี้ โอเค ต่อมานะครับผมจะพาไปชมว่าด้านหลังเนี่ยรถเนี่ยเคยชนด้านข้างมาหรือเปล่าเรามาชมมันได้เลยนะครับผมดูเลยครับ นี่ครับส่องเลยเห็นไหมครับ ตะเข็บขอบประตูนี่สวยมากเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบห่างกัน2นิ้ว2นิ้ว2นิ้วสวยกริบเลยคันนี้ โอเคต่อมานะครับผม คันนี้เนี่ยมาเพราะแม็กเดิมโรงงานนะครับแม็กขอบ18เลยคันนี้ครับยางของ Bridgestone นะครับผมแม็กลายของ Toyota แบบ two-tone นะครับคันนี้แล้วก็ยางนะครับผมเป็นยางเนี่ยปี 2021 นะครับนี่ยางปี 2021 นะครับซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนครับใช้งานต่อได้สบายเลยครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมด้านท้ายเนี่ยเป็นแบบท้ายไฟฟ้านะครับผมหรูหรามากนะครับเรามาดูครับว่าด้านท้ายสวยไหมด้านท้ายมีชนไหมนะครับก่อนอื่นนะครับเราเปิดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ท้ายไฟฟ้านะครับผมกดแค่ทีหนึ่งทีนะครับผมท้ายเปิดปกติเลยเห็นไหม นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับต่อมานะครับเรามาส่องน็อตเลยครับนี่ครับ น็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายฝั่งขวานะครับน็อตนะครับไม่เคยถอดมาก่อนแน่นอนเห็นไหมครับหัวน็อตสวยมากแล้วก็ซีลกาวไหลยาวไปที่น็อตด้านซ้ายครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับน็อตไม่เคยถอดมาก่อนแน่นอนแล้วก็สันหลังซ้ายครับเห็นไหมครับรอยเหล็กพับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบถ้วนเลย ไหลยาวลงมาให้ด้านล่างเลยครับสวยมาก ต่อมานะครับมาด้านขวาต่อเลยครับซ้ายขวานะครับต้องเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับรอย QC เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยคันนี้นะครับบอกเลยว่าเดิมจริงๆครับเดิมทั้งคันนะคันนี้ใครซื้อไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนป้ายแดงเนี่ย1.3 ล้าน 1.4 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่ 925,000 บาทครับ โอเคนะผมเราปิดท้ายกันก่อน ต่อมานะครับผมเราไปดูว่าฝั่งด้านซ้ายคนนั่งเนี่ยรถเนี่ยเคยชนไหมเรามาดูดีกว่าครับมาเลย นี่ครับผมดูเลยครับเม็ดอาร์คขอบประตูเห็นไหมครับรูกลมแบนเรียบสวยมากกริบเลยคันนี้ โอ้โหสีเดิมทั้งคันคันนี้ครับสีเดิมทั้งคันจริงๆสภาพกริบมาก ส่องภายในอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้ภายในมันก็สวยจริงๆนะคันนี้เห็นไหมครับนี่แผงประตูครับตัด two-tone ด้วยเห็นไหมครับกริบเลยริ้วรอยนะครับไม่มีเลยครับรอยขีดข่วนขนแมวนะครับกริบมากไม่มีเลยเห็นไหมครับ สวยจัดเลยคันนี้สวยจัดจริงๆต่อมานะครับผมเรามาดูประตูบานสุดท้ายนะครับดูที่ว่ารถเนี่ยมีชนไหมรถเนี่ยมีเก็บสีหรือเปล่านะครับ เรามาดูดีกว่าครับก่อนอื่นครับดูนี่ครับภายในก่อนเลยคันนี้ครับเบาะไฟฟ้าซ้ายขวาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับกริบมากแล้วก็นี่เลยครับหัวน็อตครับนี่น็อตยึดซอกประตู เห็นไหมครับน็อตนะครับไม่เคยถอดมาก่อนนะครับนี่หัวน็อตสวยมากทั้งบนและล่างต้องเหมือนกันเลยนะ สุดท้ายนะครับผมเรามาดูนี่นะครับตะเข็บนี่ตะเข็บขอบประตูเห็นไหมครับเม็ดอาร์คนะครับรูกลมแบนเรียบสวยมากคันนี้ คันนี้นะครับบอกเลยสภาพเนี่ยมันใหม่จริงๆนะใครซื้อไปนะครับคุ้มค่าแน่นอน โอเคนะครับผม ตัวรถจบแล้วนะครับผมจะพาไปชมว่าคันนี้เนี่ยเอกสารครบไหมกุญแจครบไหมเรามาชมได้เลยครับ โอเคนะครับผมสุดท้ายเนี่ยรถสวยนะครับต้องโอนได้ด้วยนะครับผมจะพาไปดูว่ารถคันนี้เนี่ยเอกสารสิทธิ์ครบไหมนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับซื้อบ้านดูโฉนดนะครับซื้อรถดูอะไรครับดูนี่ครับเล่มทะเบียนสีฟ้าตัวจริงครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยรถเนี่ยติดไฟแนนซ์อยู่ของเราเนี่ยปิดบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะครับอีก2วันได้เล่มนะครับคันนี้นะครับผมรถเนี่ยปี 2018 เลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับผมรุ่นท็อปสุดเลยนะคันนี้รถสวยมากรถเนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเป็นของพี่ผู้หญิงนะครับผมเราไม่เอ่ยชื่อเนาะโอเคเป็นของผู้หญิงนะครับที่สำคัญเนี่ยพี่เขาบอกว่ารถคันของเขาเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดที่โตโยต้าบาราชพฤกษ์นะครับลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยสามารถนำรถคันนี้เนี่ยไปตรวจเช็คต่อที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับผมต่อมานะครับคันนี้เนี่ยมีอะไรให้เราบ้างดูเลยครับ คู่มือการใช้งาน1เล่มนะครับแล้วก็นี่ครับกุญแจตัวจริง1ดอกแล้วก็นี่ครับโอ้โหสำรองนะครับไม่เคยใช้เลยเห็นไหมครับนี่เลขบาร์โค้ดยังอยู่เลยนี่เห็นไหมครับสำรองนะครับแบบนี้เลยอยู่ครบถ้วน แล้วก็นี่ครับผมซองหนังจากป้ายแดงนะครับคันนี้สวยกริบเลย คันนี้นะครับเอกสารสิทธิ์ครบถ้วนจริงๆนี่ครับคู่มือการใช้งานแล้วก็สำเนารถนะครับคันนี้เนี่ยหากลูกค้าเนี่ยสนใจซื้อเงินสดนะครับสามารถนำเล่มพร้อมชุดโอนแบบนี้นะครับไปโอนขนส่งได้เลยแต่ถ้าว่าลูกค้าท่านใดซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับของเราเนี่ยมีไฟแนนซ์คอยบริการอยู่กว่า10สถาบันการเงินเลยนะครับที่สำคัญของเราเนี่ยฟรีดาวน์นะครับขอเพียงแค่ว่าลูกค้าเนี่ยประวัติดีนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมซื้อรถกับเราดียังไงครับดีตรงนี้ครับของเรานะครับรับประกันเลยว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวนะครับรถทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจสอบผ่านสายตาของพี่ชาวลิทุกคันเลยครับว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนี่ครับลายเซ็นแกครับเห็นไหมครับ ต้องขอบอกเลยว่าต้องใช้คำนี้ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจแต่ว่าดูไม่เป็นรถชนหรือเปล่านะครับซื้อกับเรานะครับสบายใจหายห่วงครับเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยพี่ชาวลิเนี่ยต้อง QC ต้องตรวจสอบทุกคันนะครับเพราะว่าก่อนซื้อเข้ามาเนี่ยพี่ชาวลิเนี่ยคือแบบใส่ใจทุกคันนะครับเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยต้องผ่านสายตาแกทุกคันจริงๆนะครับแล้วก็อีกครั้งนึงครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งคันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.4 V Navigator รถปี 2018 เลขไมล์แท้ครับ 114,000 กิโลนะครับไมล์แท้ 114,000 กิโลรถสวยมากเกือบได้เข้ารายการล่ารถสวยนะครับผิดที่ว่าเลขไมล์มันเกินแค่ 14,000 โลเองนะครับผมผ่อนต่อเดือนเนี่ยประมาณ 18,000 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษครับ 2.69% ผ่อนนานสูงสุด84 งวดเลยนะครับผม สุดท้ายนะครับผมหากใครชอบใครสนใจเนี่ยลองแวะเข้ามาดูครับของเรานะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือว่าใครมาไม่ถูกนะครับกด Google ครับพิมพ์ว่ารถบ้านคุณชาวลิครับหรือว่าที่สำคัญเลยสายตรงเลยครับโทรไปที่เบอร์ 087 757 5757 ได้เลยครับอย่างที่บอกครับของเราเนี่ยรับซื้อขายจำนำแลกเปลี่ยนรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมโอเคนะครับผมสุดท้ายเนี่ยคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ